นี่มาดูวิธีห่อเกี๊ยวของแม่นะครับ
อัดจนไม่รู้จะอัดอย่างไรแล้วไอรินมันยา
กินแล้วมันน้ำแบบนี้ตรงนี้
เอ๋ อัด ไอติม น้ำเย็น
อืม
เล่นน้ำ
อืม
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร
ไอ้ที่น้ำมันซึมมาจากตรงไหนวะ
เนาะ
เออ หนูก็ถามพี่
ทำ
อยู่กับห้องแม่เขาอย่างนะ
เปิ้ลอยู่เนี่ย
ทำเกี๊ยวกินวันน้ำท่วมนะครับ
หมดนะ
ด้านนอกนะครับแล้วมีหลังบ้านอีกนะครับ
ไม่มีพี่พงษ์เดินเข้าไปดูอะ
เนมหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านไปหมดแล้ว
ไอ้นี่ไง น่าจะเป็นตอนแม่ดันน้ำแหละ
นี่กระสอบทราย
แล้วยังไม่ได้เช็ดอะ
แต่เราก็จะก่อแบบนี้นะครับ กั้นไว้ไม่ให้น้ำเข้ามา
ตอนแม่ดันน้ำหน้าบ้าน
แต่ก็ยังมี แต่ก็ยังมีดันเข้ามาอยู่
เออก็ก็ไปเช้าแม่เขาดันน้ำหน้าบ้านปล่อยไปในครัวไงนี่ว่าแต่นั้นในตู้นี้ก็น่าจะมีเนี่ย
นะครับ
ตู้ไหน
ใต้ตู้เลยเหรอ
เออ
อ๋อก็ม้วนอย่างนี้นะแม่ไม่เคยเห็น
ถ้าแม่ยังไม่เช็ดอ่ะ
วิธีห่อเกี๊ยวนะครับ
อันนี้ปล่อยละแก้ไม่ได้
ไหนเสียได้ไม่ค่อยมีน้ำแล้วพี่ตักออกไปเยอะแล้ว
ถ้า ถ้าว่ากินเผ็ดบ่ได้เนี่ยอันนี้ใส่พริกไทยหลายเผ็ดเด้อ
อืม
เออแม่นกลิ่นพริกไทยตึ๊บเลย
เผ็ด เออไม่ใหญ่กินได้ป่ะเนี่ย
ซื้อหน่อยเดียวเลย
โอ้โห
เผ็ดและป้าเบียร์รั่วเสมอว่าเนี่ยเออเผ็ดฉินจิ๊บเลย
เออพอกินยังรู้สึกว่า
ไทยมาก
แต่มันหอมดีนะพี่ไทยอะชอบ
แต่
เผ็ดเด้อสลา
ปกปกติไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นี่
เนอะ
นะ
ปกติไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นี่
ยี่ห้อนี้หมายถึงอะไร
พริกไทยอ่ะ
ได้ทิพย์เด้
อืม
ไทยเท่ของกันก็ดี
อืมซื้อเป็นขีดซื้อเป็นขีด
อืม
ปกติจะเป็นขวดเขียวๆไม่ใช่เหรอ
ได้ทิศเพราะว่ามันบอกค่อยฉุนนะปวี
ก็จะมีชื่อเสียงอยู่ได้ได้ทิพย์
ใช่อันนี้เขาใช้พริกไทยอะไรจ้ะ
ขวดอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่งอ่ะ
อู้อย่าให้มันเห็นกระดาษทิชชู่
มันสูงแล้วมันเผ็ดนะแม่
มันดึงมาเล่นหมดกองสามสี่แผ่นเลย
ไทยทิพย์เลย
เออ
มันก็ดีไว้ยผมบอกนะน้ำท่วมทีวีเปิดไม่ได้มันก็ไม่คนดูเว้ย
มันก็คงอยากจะไปดูนะ
บางเรื่องก็พูดรู้เรื่องง่ายๆบางเรื่องเนี่ยอืมจนคอแตก
อันที่อันน้องโฟกนั่งอยู่อันโต๊ะอันโต๊ะอันนี้โต๊ะโยกเนี่ย
อืม
คนก็สูมีสุฮอเนาะก็มันอันนั้นไปไปเล่นไปไปเล่นไปที่ลงอ่ะลงลงที่ลงลงก็ได้ก็ได้มันแม่น้องโฟกบ้าถ้าโฟกห้ามนี่อ่ะลองดูสิลองสิก็ได้นะ
อืม
อืม
วันไปเปิดตู้เสื้อผ้าแม่มันว่าเสื้อผ้าแม่มันเปิดมาว่าใครเขาก็ไม่ใส่หรอกเสื้อผ้าแม่ตัวนะ
อืม
มันห่วงของจะตายไอ้ดิน
ถ้าว่าแม่นเปิดเสื้อผ้าแม่มันนี่ตัววันที่จำได้ปะ
ได้
เนาะ
อืม
อืม
เมื่อวานเปิ้ลให้
บางเทื่อมันก็ห้องแม่มันแล้วบอกเฮ้ย
เมื่อวานนี่มันหาว่ามันเสือแม่มัน
ฟ้องแม่มันเมื่อวานเนี้ย
มันห้องหรือมันฟ้องแม่มันนะบอก
เออ
อีเปิ้ล
มันฟ้องมันฟ้องทุกวันแหละเวลามันโดนเขาตี
มันก็ยังบ่ลืมแม่มันนะเนาะ
อืม
ว่าไปก็ได้แม่แม่ลูก
แม่ แม่เรียกอยู่เมื่อวานเรียกแม่มัน
แม่ลูกแม่ลูกมันเนาะ
ไปขับรถขายอะไรเนี่ย
น้ำตาล
เออพวกครูว่าฝนน้ำท่วมบ้านมั้ง
รถพี่อาไปเถอะเขาก็ไปได้
งั้นเผื่ออย่ามาซื้อละ
โอ้ช่วงนี้ยิ่งอยากซื้อ <laughs> นะเขาขี้เกียจออกไปข้างนอก
ไปมาดูก็ได้ก็มีคนซื้อ
น้ำตาลแท้
ฝนจะลงมาอีกไหมเนี่ย แต่มันครึ้มๆเนาะหมดไปไหนเนี่ยไม่ได้ดูกรมอุตุเลย พวกได้ดูกรมอุตุไหม
เขาบอกอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อะ
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่จะไปทำเค้กให้กินนะครับ